สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดราศีธนู เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความกระตือรือร้นกับเรื่องของการทำงานนะคะ ต้องมองว่าคนที่เกิดราศีธนูนี่เป็นคนที่ค่อนข้างคล่องตัวนะ หรือเก่ง หรือเรียนรู้ได้ไวนะคะ เพียงแต่ว่านะคะในเรื่องของการเริ่มต้นหรือการทำธุรกิจหรือการขยายอะไรก็ตาม ยังต้องรอบคอบอยู่ แล้วก็ยังต้องทำให้ถูกกฎเกณฑ์หรือถูกกฎระเบียบด้วยนะคะ เพราะบางทีก็เป็นคนที่ใจร้อน ทำอะไรเร็วนะ แต่ยังขาดความรอบคอบหรือขาดความละเอียดนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องไปใส่ใจตรงส่วนนี้ แล้วพยายามปรับตัวเดือนนี้นะคะก็ยังต้องควบคุมเรื่องของความใจร้อนด้วย ถ้าถามว่าเดือนนี้มีศัตรูไหมก็มีนะ จะมีคนเข้ามาสอดส่องนะคะ หรือว่าอาจจะเข้ามาก๊อปผลงานนะของคนที่เกิดราศีธนูด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องระวังให้มากที่สุด ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ คนที่เกิดราศีธนูเองอาจจะต้องเข้าไปเสนอผลงานหรือต้องสร้างในเรื่องของการทำงานหรือความขยันให้มากๆ ผู้ใหญ่ตำแหน่งที่เป็นผู้ชายก็จะเข้ามาทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ต้องรอบคอบปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือเรื่องของอารมณ์ร้อนนี่ให้ไปปรับ แต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังทำให้เกิดประโยชน์นะ หรือยังอุปถัมภ์ด้านการเงินอยู่ ฉะนั้นอย่าทำให้ไปเกิดปัญหาหรือว่าทำให้เกิดความขัดแย้ง ไม่งั้นอาจจะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะ มีอิทธิพลของไพ่เสียหาย บางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังยกย้ายบ้าน หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการยกย้ายร้าน หรือการปรับปรุงซ่อมแซม ถ้ามีสถานการณ์แบบนี้ถือว่าไม่เสียหาย รวมถึงบางคนทำเรื่องกู้เงินซื้อบ้าน หรือกำลังปลูกบ้านอยู่ อันนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์ บางคนก็อยู่ในช่วงที่จะขายบ้านหรือเซ้งกิจการ อันนี้ก็มองว่าเป็นสถานการณ์นะ แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ที่พูดมาก็ต้องไปตรวจสอบตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้าน โดยเฉพาะคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้ต้องไปทำให้ถูกต้อง อย่าให้ต้นไม้บังหน้าบ้านหรือหน้าร้าน รวมถึงนะคะ ต้นไม้ที่มีรากใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ให้ระวังด้วย ไม่งั้นต้นไม้นี้ถ้ามีรากจะเข้าไปนะ ทำให้เรื่องของพื้นบ้านนะคะ เกิดความไม่มั่นคงอะนะคะ หรือเกิดการทรุดตัวได้ นี่เราให้ไปปรับตรงส่วนนั้น แล้วก็ไปทำบ้านให้สว่างนะคะ ทำร้านให้สว่าง แล้วก็ไปดูในตำแหน่งนะคะของตัวบ้านหรือตัวร้าน ถ้าตำแหน่งไหนที่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว ขอให้ไปทำการแก้ไข จะทำให้เรื่องของการขยายงานได้ดีมากขึ้น และทำให้เรื่องของการเงินเข้ามาได้ไวนะคะ แล้วก็ส่งผลดีด้วย นี่เหมือนกับว่าต้องขยายงานไปก่อนนะ แล้วค่อยไปเก็บเกี่ยวในเรื่องของการเงิน เห็นไหมคะ ฉะนั้นมันก็จะเหนื่อยมากๆ กว่าจะได้เงินมานะ ก็จะเหนื่อยนะคะ ฉะนั้นให้ไปแก้ไขอย่างที่พูดมา และถ้าบ้านนะคะ หรือว่าร้านเนี่ยอยู่ใกล้ทางสามแพร่งนะ โดยเฉพาะบ้านนะ แล้วก็อยู่ใกล้หม้อแปลงไฟฟ้า อาจจะต้องหาสิ่งของมงคลมากันมาแก้นะคะ จะทำให้เรื่องของตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะ มีเรื่องของโอกาสที่ดีมากขึ้น และคนในบ้านจะไม่มีปัญหาสุขภาพ ไม่มีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ในตำแหน่งนะของญาติพี่น้องนะ ตำแหน่งนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างนะ แต่ถือว่าญาติยังเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องไปปรับความเข้าใจกับตำแหน่งของญาติพี่น้องด้วย ตำแหน่งของบริวารนะคะ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน บริวารอาจจะออกจากงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานก็ยังไม่ได้ส่งผลดีกับคนที่เกิดราศีธนูเท่าไหร่ หรือสร้างความผิดพลาดด้านการเงินนะในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งต้องไปเตือนนะ ห้ามค้ำประกันนะคะ และมาระวังเรื่องของการถูกหลอกลวง หรือในเรื่องของการสอบบรรจุคัดเลือกอาจจะเกิดความล้มเหลว หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งนี้นะคะ ในตำแหน่งนะของเพื่อนร่วมงาน ตำแหน่งนี้ก็ต้องไปปรับอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน แต่ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานหรือธุรกิจ โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอะนะคะ ยังเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานยังเดินหน้า รวมถึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการยกย้ายนะคะ กับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ก็ต้องไปพูดคุยกันแหละ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะลงตัวและตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ซึ่งยังทำให้เกิดโอกาสอยู่ ต้องมองว่าคนที่เกิดราศีธนูเนี่ยนะคะ อาจจะมีความคิดที่อยากจะกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิด หรืออยากจะโยกย้ายกลับไปทำงานที่เดิม หรือมีความคิดที่อยากจะลงทุนธุรกิจหรือต่อยอดธุรกิจเดิมๆด้วยนะคะ ถือว่าเป็นความคิดที่ดีไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็แนะนำว่าเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นอะไรอะนะคะ ก็ควรที่จะนะพัฒนาหรือวางแผนไปก่อน แล้วก็เรื่องของบริวารเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นกับคนที่เกิดราศีธนูนะ จะทำให้เรื่องของการทำงานดีมากยิ่งขึ้น ระวังปัญหาเรื่องของบริวาร หรือถ้าจะทำธุรกิจหรือต่อยอดอะไรอะเรื่องของการฝึกฝนอบรมเด็กใหม่ หรือเรื่องของบริวารยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่เกิดราศีธนูอยู่นะคะมองว่านะคะในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะไพ่การทำงานเข้ามาเคลื่อนไหวถึงสามใบ มีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นนะคะ หรือเรื่องของการฝึกฝนอบรมงานด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของการขยายธุรกิจนะคะ หรือได้รับความรับผิดชอบเข้ามานะคะ ฉะนั้นการทำงานยังเกิดโอกาสนะ แต่ยังเป็นเดือนที่ยังมีปัญหาหรือยังต้องระวังอยู่นะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน ต้องใช้ความสามารถอย่างมากๆ แล้วคนที่ทำงานประจำเหมือนกันนะคะ ก็ต้องพยายามนะ ขยันกับเรื่องของการทำงานให้เยอะๆหน่อยระวังปัญหากับหัวหน้า ระมัดระวังปัญหากับเรื่องของบริวารหรือกับเพื่อนร่วมงาน อันนี้ให้ไปควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าผลงานในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะถูกนำไปประเมิน คือบางคนรอการสอบบรรจุรอในเรื่องของการถูกโปรโมทนะคะ ถ้าหากว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเรื่องของการโปรโมทเกิดขึ้น อันนี้ต้องระวังนะ เพราะเรื่องของการสอบบรรจุคัดเลือกหรือการถูกโปรโมทนะคะ ยังไม่ค่อยนะคะ ส่งผลด้านดีเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเดือนนี้ยังไม่มีเรื่องของการโปรโมทนะคะ ก็หมายความว่าในเรื่องของการทำงานหรือผลงานในช่วงนี้นะคะ จะนำไปถูกประเมินผลนะคะ ในช่วงเดือนถัดไปหรือไม่เกินเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าถามว่าเดือนนี้มีโอกาสจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ให้การโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นถือว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอาจจะเข้ามานะคะ ซึ่งยังต้องระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความขัดแย้งต่างๆ หรือความไม่พึงพอใจ หรือว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นยังไม่ใช่สถานการณ์ ที่คนที่เกิดราศีธนูรู้สึกว่านะคะ มีความพึงพอใจเท่าที่ควรนะ รู้สึกต่อต้านแหละ อันนี้เราก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้อยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ให้เน้นกับเรื่องของการทำงาน อันนี้มองว่ายังเกิดผลดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะต้องมองว่านะคะ รายได้การเงินนี่นะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องระมัดระวังอยู่ เพราะตำแหน่งของบริวาร ตำแหน่งเรื่องลูก หรือแม้ตำแหน่งของคู่ครองคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินนะ ฉะนั้นค่าใช้จ่ายยังค่อนข้างมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะหรือแม้กระทั่งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความนะ อันนี้คนที่เกิดราศีธนูต้องระวังนะคะ อย่าให้เกิดขึ้น ถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะยืดเยื้อยาวนาน หรือมีโอกาสแพ้สูงนะ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความหรือค่าใช้จ่ายในตำแหน่งนี้ และตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายด้วย บางคนก็อยู่ในช่วงที่มีการต่อเติมซ่อมแซมหรือเรียกช่างอะนะมาซ่อมแซมตรงส่วนนี้นะคะ บางคนก็อยู่ในช่วงที่มีค่าเช่าหรือว่ากำลัง ผ่อนบ้านอยู่นะอันนี้ก็มองว่าจะมีค่าใช้จ่ายแต่ตำแหน่งเนี้ยยังมองว่ายังเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะ แต่ถ้ามีความคิดจะขายล่ะก็มีโอกาสจะขายได้แต่ให้ระวังนะในเรื่องของการขายให้ดี คือเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่แบบการถูกหลอกถูกโกงอ่ะฉะนั้นในเรื่องของการขายนะคะทรัพย์สินนะคะ ต้องนะคะพูดคุยกันให้ดีนะคะ หรือว่าต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎระเบียบหรือกฎหมายด้วย หรือคนไหนที่จะไปซื้อหรือไปเซ้งกิจการเขาอะนะคะ ก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะ ไม่อย่างนั้นนะคะ จะมีปัญหาด้านกฎหมายตามมา ซึ่งจะไปกระทบกับเรื่องของการเงินนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ให้มากๆหน่อย ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดอาจจะพบรักต่างวัยหรือคนเก่าๆกลับเข้ามา แต่ยังไม่ใช่ความรักที่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกที่อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเลิกลา หรือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นความสัมพันธ์นะคะต้องไปปรับกันให้มากๆนะ ส่วนเรื่องของนะคะสุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการอักเสบบริเวณลำคอนะคะ หรือว่าปัญหาโรคเก่าๆ ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนเรื่องของลำไส้นะ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนี่อาจจะเกิดขึ้น โครงสร้างกระดูกไม่ค่อยดี การทำงานของม้ามนะคะไม่ค่อยดีนะ ก็อาจจะไปกระทบกับเรื่องของโครงสร้างกระดูกด้วย อาจจะมีการเจ็บปวดมาก่อนแล้ว แล้วมันกลับมาเรื้อรังในช่วงนี้ กลับมาอักเสบแบบนี้ อาการปวดกระดูกปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะบางคนนี่เป็นโรคเกาต์เลยนะ ก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็นะคะการทำงานนะคะของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดี ก็เพราะปัสสาวะอักเสบอาจจะไม่ค่อยดี อันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องโรคเครียด หรือการพักผ่อนน้อย หรือการดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะ ต่อความต้องการของร่างกาย อันนี้ก็ต้องไปดื่มน้ำให้เพียงพอด้วย เพราะว่าการดื่มน้ำไม่เพียงพอเนี่ยจะไปทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่ดี พอการไหลเวียนของเลือดไม่ดีปุ๊บนะ มันจะไปทำให้เรื่องของน้ำเหลืองต่างๆอ่ะนะ เกิดการอักเสบ แล้วก็จะทำให้เป็นภูมิแพ้นะ แล้วก็เกิดอาการคันนะขึ้นมาด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วลดความเครียดลง พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างมากนะ เรื่องของไพ่มรณะด้วยนะคะ ก็เรื่องของการผ่าตัดแหละนะคะ แล้วก็ไพ่สิบดาบนะ ก็เรื่องของสุขภาพร่างกายที่ต้องระวังอยู่แล้ว อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีธนูมันเป็นเรื่องของกรรมเก่า หรือเป็นเหตุที่ต้องเกิดขึ้น แต่ถือว่ายังสามารถที่จะป้องกันได้ ถ้าเรามีการดูแลตัวเองดี ก็จะสามารถผ่านปัญหาไปได้ เดือนนี้ต้องไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ การบริจาคเลือดผ้าห่อศพโลงศพ หรือร่วมบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ หรือว่าช่วยเหลือนะคะ อุปถัมภ์นะคะ ทุนการศึกษาเด็กเนี่ย อันนี้ถือว่าจะส่งผลดีนะคะ กับเรื่องของของดวงชะตานะคะ เรื่องของการทำโรงทานต่างๆ การบริจาคในเรื่องของมูลนิธิต่างๆ อันนี้จะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะ ของคนที่เกิดราศีธนู ซึ่งต้องไปดูแลสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวาร ลูกน้องนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องด้วยนะ คู่ครองคนรัก หรือแม้แต่เพื่อนเนี่ย ก็ต้องไปเตือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีธนูวันอาทิตย์นะคะ อิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นเข้ามา ฉะนั้นการเริ่มต้นงานใหม่ๆ น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะ หรือทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือได้รับโอกาสในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังมาจากงานอยู่นะคะ ถือว่าการเงินยังเกิดสภาพคล่องนะ แต่ว่าต้องรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และเอกสารการเงินนี้ต้องตรวจสอบให้ดี เพราะยังมีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบด้านการเงินอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะ มีคนเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ยังเป็นการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความสัมพันธ์รักนะคะ ที่ยังสดชื่นมากๆ คือบางคู่นี่เป็นข้าวใหม่ปลามันเลยนะ ถ้าเดือนนี้มีความหวานแหววกันมาก อันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าเดือนนี้รู้สึกว่าจืดชืดเหลือเกิน อันนี้ต้องระวังเรื่องของมือที่สามนะคะถือว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นเดือนที่ต้องเริ่มต้นงานใหม่ หรือต้องคิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับอยู่ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็ก โลหะ อะไหล่ ลงกลึง แล้วก็คนเป็นแพทย์เป็นพยาบาลทำงานด้านการเงินสินเชื่อนะคะ หรือแม้แต่นะคนที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอะตกแต่งภายใน คนที่ทำงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆทำงานเครื่องจักรคนที่ เป็นช่างก็ได้ เป็นวิศวะก็ได้ หรือคนที่ซ่อมนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์หรือซ่อมเครื่องจักรต่างๆนะคะ แล้วคนที่ทำงานด้านประกันภัยต่างๆ อันนี้มองว่าถูกโฉลก รวมถึงคนที่ทำงานข้าราชการด้วยนะ อันนี้มองว่ายังถูกโฉลกอยู่ อาจจะมีเรื่องของการยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ เข้ามานะคะ อันนี้มองว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลในด้านดีนะ เพียงแต่ยังต้องรอบคอบอยู่ แล้วก็อย่าใจร้อนนะ กับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาก็จะมีคนเข้ามาช่วยแหละนะคะ หรือยังทำให้เกิดโอกาสอยู่ ส่วนคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเซ้งกิจการ อันนี้มองว่านะคะ ยังถูกโฉลกนะคะ แล้วก็คนไหนที่กำลังจะไปเซ้งกิจการเขาอะนะคะ แล้วมาทำธุรกิจ อันนี้อยากให้วางแผนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ลองพูดคุยกันให้มากหน่อย เพราะการเซ้งในช่วงนี้จะเซ้งได้แพงนะคะ แล้วก็เรื่องของการที่เราจะไปเก็บเกี่ยวในเรื่องของการสร้างกำไรต่างๆนี่อาจจะยังค่อนข้างยากอยู่นะคะ ฉะนั้นก็อาจจะอยากให้ใจเย็นน่ะ หรือวางแผนในเรื่องของการที่เราจะลงทุนสักนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินนี่จะเป็นเดือนที่เป็นแบบทุกขลาภนะ คือบางคนนี่มีเรื่องของการเงินชดเชย มีเรื่องการเงินที่มาจากการประกันภัยนะ หรือบางคนนี่ไปกู้เงินมาอย่างเงี้ย ก็มีเรื่องของเงินก้อนนะคะ มาทำธุรกิจ หรือบางคนนี่มีการขายบ้าน หรือการเซ้งร้านนะ หรือการขายกิจการอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้มีเรื่องของการเงินเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการเงินที่มีการขายบางอย่างออกไปแล้วได้เงินนั้นกลับมาอย่างเงี้ย มันเป็นการแลกเปลี่ยนหรือเป็นทุกขลาภนั่นแหละนะคะ ฉันก็ถือว่ารายได้การเงินนี้ยังถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่ คือบางคนเนี่ยบางทีแบบถูกปลดให้ออกจากงานนะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินชดเชยเกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์นะ เพราะไพ่การเงินมันขึ้นแล้วนะคะ ฉันถือว่ารายได้การเงินยังส่งผลดีอยู่ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือก็ห้ามค้ำประกันเหมือนกัน แล้วถ้ามีความคิดนะคะ ที่จะไปกู้เงินซื้อบ้าน หรือกู้เงินมาลงทุนน่ะ ต้องวางแผนธุรกิจให้ดีนะคะ เพราะบางทีเรื่องของการกู้เงินมาลงทุนเนี่ยกู้มามากนะคะ แล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้หนี้นะคะ นี่เราก็ต้องวางแผนให้รอบคอบด้วยนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาการเงินล่ะ สามารถแก้ไขไปได้ไหมก็ยังแก้ไขไปได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน อาจจะมีเรื่องของการหย่าร้าง แล้วมีเรื่องของการแบ่งทรัพย์สิน หรือเรื่องของธุรกิจหรือการเงินเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ ถือว่าเป็นเดือนที่ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารถือว่าเด่นเรื่องงานนะ อาจจะเป็นเดือนที่สามารถขยายธุรกิจการงานนะคะ แต่ต้องลงไปทำด้วยตัวเองนะ หรือลงไปประมูลงาน หรือลงไปสมัครงาน หรือเข้าหางาน เข้าหาลูกค้า หรือเข้าหาผู้ใหญ่มากๆนะ จะทำให้เรื่องของการทำงานก้าวหน้านะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน ยิ่งขยันเท่าไหร่ เงินยิ่งได้มากเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดพบรักจากการทำงานนะคะ ถือว่ามีโอกาสแหละ แต่เดือนนี้งานเยอะนะ ก็ยังไม่มีเวลาที่จะพัฒนาเท่าไหร่ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงาน เดือนนี้ก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย ไม่งั้นต่างคนต่างทำงาน จะไม่มีเวลานะคะ ให้กันเท่าที่ควรนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารนี้ก็เด่นเรื่องงานนะ คนไหนที่ว่างงานอยู่ก็ให้ไปสมัครงานเลยนะคะ มีโอกาสจะได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ อิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานเกิดขึ้นคือเป็นช่วงที่อาจจะฝึกฝนอบรมงานนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจทำเช้ามากขึ้น หรือทำค่ำมากขึ้น หรืออาจจะได้รับหน้าที่ในเรื่องของการฝึกฝนอบรมนะคะ ในเรื่องของลูกน้องบริวารด้วย หรืออาจจะรับลูกน้องใหม่ๆนะ เข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการเริ่มต้นในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ยังเหนื่อยนะ หรือธุรกิจการงานนะ หรือเรื่องของการรอคอยหรือสัญญาหรือความสำเร็จบางอย่างอาจจะยังไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นก็ต้องพยายามหรือกระตุ้นให้มากๆหน่อย แล้วก็ปัญหากับหัวหน้าหรือปัญหากับลูกน้องหรือเรื่องของบริวารต้องระวังนะ อาจจะมีเรื่องของข่าวทางไกลนะคะ หรือมีคนมาเยือนนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนี่นะคะ ยังต้องแบบใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ คือบางคนกำลังรอข่าวบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องบ้านนะ ก็อาจจะเป็น ข่าวที่ยังไม่ค่อยที่จะราบรื่นเท่าไหร่นะ นี่ก็ให้อดทนนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็การเงินที่เราคาดหวังไว้อาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของลูกหลานบริวารอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันนะคะ ต้องพูดคุยกันให้มากๆ เพราะเดือนนี้อาจจะมีความระแวงสงสัย มีความไม่เข้าใจกันนะคะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้น แต่ยังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่ายังเกิดโอกาสที่ดีนะ แล้วก็นะคนที่ทำงานเป็นแพทย์เป็นพยาบาลขายประกันทำงานเป็นรปภ นะคะ หรือแม้แต่ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกันต่างๆนะคะ ขายแก๊ส ขายสารเคมี ขายน้ำมันนะ นี่มองว่ายังถูกโฉลกนะ หรือคนที่เป็นล่ามหรือเป็นตัวกลางตัวแทนเนี่ยนะคะ ก็มองว่ายังเป็นธุรกิจการงานที่ทำให้ส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนคนไหนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นไหมไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายขึ้นมาแล้วนะคะ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงหน้าที่จะเข้ามา แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกับเรื่องของการทำงานที่ดีอยู่นะ หรือคนไหนที่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายก็ต้องกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานให้มากนะ ก็จะยังทำให้เกิดประโยชน์อยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ว่าเรื่องของงานหรือธุรกิจยังทำให้เกิดรายได้อยู่นะคะ แต่ก็ยังต้องรัดเข็มขัด แล้วก็ไม่ควรไปค้ำประกัน หรือระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกัน ถือว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีดวงที่มีเคราะห์ ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีความรู้สึกว่าอยากจะหยิบธุรกิจเก่ามาทำหรือมาลงทุน ถือว่าส่งผลดีนะ หรือมีความคิดที่จะลงทุนหรือต่อยอดธุรกิจเดิมๆ อันนี้มองว่านะจะเกิดโอกาสนะคะ และก็อาจจะเป็นเดือนที่เจอคนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาอุดหนุนนะคะ ในเรื่องของสินค้านะ หรือเข้ามาทำให้เกิดโอกาสด้านการงานหรือการลงทุน อาจจะเป็นเดือนที่ได้เจอเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนเก่าๆนั่นแหละ อาจจะเข้ามานะทำให้นะเกิดโอกาสในเรื่องของการลงทุนนะคะ นี่ถือว่าจะส่งผลดี คนที่เกิดวันศุกร์ ถ้ามีความคิดอยากยกย้ายนะ กลับไปทำงานที่เดิม คือไพ่ขึ้นแล้ว ถ้าเดือนนี้ได้ยกย้ายก็คือได้ยกย้าย แต่ถ้าไม่ได้ยกย้ายไม่น่าจะเกินพฤษภาคมนะคะแล้วคนไหนที่จะกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดไปทำธุรกิจของครอบครัวดีไหมดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังดีนะ โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนยังเกิดกำไร หรืออาจจะมีเรื่องของการลงทุนที่เราลงทุนไปแล้วอ่ะ แล้วก็เกิดกำไรในช่วงนี้นะคะ หรือมีเงินเก่าๆอ่ะกลับเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินยังเกิดโอกาส ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะ มีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ หรืออาจจะพบคนเก่าๆนะคะ เข้ามาพัวพันนะกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะ ยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กัน ถ้ามีปัญหาก็ยังกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะ ถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านกฎหมาย แล้วก็นะคะทำงานด้านมูลนิธินะคะ ก็คือเป็นการช่วยเหลือโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ เข้าไปช่วยแก้ไขหรือนะคะเข้าไปให้กำลังใจคนที่เป็นนักกายภาพบำบัดคนที่นะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ฟื้นฟูสภาพจิตใจ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับการไปช่วยเหลือหรือไปแก้ไขปัญหาสังคมนะคะอันนี้ถือว่าดีนะคะคนไหนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้ต้องระวังนะคะจะมีปัญหานะเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานแล้วรอการโปรโมทหรือรอการบรรจุนะคะก็อาจจะมีความผิดพลาดนะคะเกิดขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นต้องรอบคอบหรือกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานให้มากๆหน่อยแต่ถ้ามีความคิดที่จะทำอะไรหรือมีความคิดนะคะที่จะนะคะลงทุนกับเรื่องของการทำงานนะหรือจะเคลื่อนไหวอะไรอ่ะอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะขอให้ลงมือทำเลยนะคะจะส่งผลดีทุกสิ่งทุกอย่างนะต้องทำให้ถูกต้องถูกตามกฎระเบียบด้วยนะคะก็จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีระยะยาวห้ามไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าไม่งั้นจะส่งผลกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความคนที่เกิดวันเสาร์นี่ต้องระวังอย่าให้เกิดปัญหาเรื่องคดีความเพราะจะเกิดได้ง่ายนะคะถ้าเกิดขึ้นแล้วมีโอกาสแพ้สูงนะคะแล้วก็ไม่ได้ส่งผลดีเลยนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะมองว่าเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ด้วยเรื่องทรัพย์สินเรื่องมรดกอ่ะอันนี้ให้ระวังโดยเฉพาะบางคนที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความด้วยค่าใช้จ่ายก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะถึงจะมีคนเข้ามานะคะแต่ก็เป็นความรักที่มีอุปสรรค ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะคะเข้ามาอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักหรือการหย่าร้างเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องไปปรับกันให้มากๆนะคะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นผลที่มาจากการกระทำ ถ้าคนที่เกิดวันเสาร์ทำสิ่งที่ดีขยันและสร้างผลงานก็จะเกิดโอกาสที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะทำสิ่งที่ผิดพลาดนะคะก็จะส่งผลกระทบยาวเลยนะคะฉะนั้นต้องมีสติแล้วก็ต้องใจเย็นๆก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะก็มองว่าในเรื่องของการทำงานนะก็มีเรื่องของความคาดหวังในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือการขยายธุรกิจนะคะซึ่งก็เห็นในเรื่องของความกระตือรือร้นหรือศักยภาพของคนที่เกิดราศีธนูแต่บางทีในเรื่องของการทำงานหรือว่าผลตอบรับอาจจะยังไม่เป็นนะไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะคะหรือเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่เราต้องพยายามอย่างมากๆในเรื่องของการสร้างผลงานด้วยนะคะก็จะมีผลที่ดีในเดือนถัดไปแน่นอนนะคะเพราะว่ายังมีไพ่ปัญหาเข้ามาอยู่ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานก็ยังต้องรอบคอบนะคะแล้วก็ยังมีอุปสรรคหรือมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้อยู่นะฉะนั้นเราก็ไประวัง วันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จนะคะก็คือ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันศุกร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือนะคะ วันเสาร์ วันพฤหัสบดี วันจันทร์ แล้วก็วันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขนะจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะ ไพ่แสงสุขก็บอกการทำงานยังต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของโอกาสนะคะ อาจจะ ต้องรอบคอบนิดนึง เพราะจะเกิดปัญหานะ หรือเกิดความผิดพลาดในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยนะ แล้วก็ระมัดระวังปัญหากับคุณสุภาพสตรีด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ไพ่แสงสุขยังเตือนว่าเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ หรือว่าการเงินที่เราวางแผนเอาไว้แล้วอาจจะบานปลายนะ ทำเรื่องของการเงินนี่อาจจะมีผลเสียได้ โดยเฉพาะเรื่องของคนที่กำลังจะแต่งงานนะ หรือมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ก็ยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ แล้วก็ปัญหากับผู้ใหญ่ต่างๆก็ต้องระวังด้วย ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ถือว่านะมีดวงที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็ต้องไปปรับความสัมพันธ์กันนะคะ ถ้ามีปัญหาความไม่เข้าใจกันต้องรีบกลับไปทำความเข้าใจกันโดยด่วน ไม่อย่างนั้นจะมีเรื่องของมือที่สามนะ หรือคู่ครองคนรักนะคะ อาจจะไปมีคนอื่นได้นะคะ ฉะนั้นต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังปัญหาด้านเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็การติดเชื้อต่างๆ โรคหวัดโรคภูมิแพ้นะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีหน่อยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ